เบรกคาเย สิบเจ็ด แซด กับ สิบแปด แซด ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็มาเป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังเล็งรุ่นนี้นะครับว่าต่างกันที่จุดไหน ถ้าเกิดในเรื่องของการเริ่มต้นด้านหน้าที่เห็นได้ชัดนะครับ เวลาเราเจอรถเพื่อนๆใส่หรือเห็นคาลิปเปอร์นะครับ จุดที่แตกต่างชัดเจนคือจุดจุดนี้ที่ผมชี้นะครับ สิบเจ็ด แซด สีเขียวจะเป็นลักษณะโค้งนะครับ สิบแปด แซด สีเทาจะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเต็ม สังเกตได้ง่ายก็คือจุดนี้นะครับที่เห็นตัวด้านหน้าคาลิปเปอร์นะครับ เวลาเราเจอรถเพื่อนๆหรือเวลาเจอคาลิปเปอร์ จุดนี้เป็นจุดสังเกตแรกนะครับส่วนต่อมานะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตัวเลขนะครับ สิบเจ็ด แซด จะเขียนว่า สิบเจ็ด แซด ตรงตัวนะครับ แล้วก็มีตัว L หมายความว่าเป็นปั๊มข้างซ้ายนะครับ ถ้าเกิดข้างขวาก็จะเขียนตัว R นะครับ แล้วก็ สิบแปด แซด ก็จะเขียนตามตัวเช่นกัน สิบแปด แซด แอล นะครับ เป็นปั๊มคาลิปเปอร์ด้านซ้ายนะครับ ส่วน detail อื่นกว้างยาวลักษณะโดยรวมแล้วทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่จุดไหนอีกก็จะเป็นตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตได้ง่าย สิบเจ็ด แซด ที่เป็นสีเขียวจะเป็นลักษณะทรงสูงแบบนี้ สิบแปด แซด นะครับจะเป็นลักษณะทรงเตี้ย ตรงนี้เป็นตัวยึดสายถักนะครับผมก็จะต่างที่จุดนี้ แล้วก็ตัวสำคัญนะครับที่ทำให้ feeling เบรกต่างกันก็คือลักษณะของลูกสูบนะครับสองรุ่นนี้เป็นปั๊มของรถรุ่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น Civic จะมี เอฟ ซี เอฟ เค แล้วก็ตัว สิบเจ็ด แซด ก็จะเป็น body ตัวปีเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว Civic เอฟ ซี เอฟ เค ประมาณนี้ ส่วน สิบแปด ก็จะเป็น Civic เอฟ อี ก็คือเป็นตัวที่ปีใหม่กว่านะครับ มาจากรถรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่างกันที่ปีผลิต ส่วนที่แตกต่างชัดเจนในเรื่องของตัว feeling นั่นคือเรื่องของลูกสูบนะครับ สิบเจ็ด แซด นะครับ จะมีลูกสูบลักษณะเป็น หก pot เหมือนกันนะครับ ลูกสูบรูปแรกจะเป็นไซส์ขนาด สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะครับ ส่วน สิบแปด แซด นะครับ ลูกสูบเริ่มต้นก็จะเล็กกว่า จะเป็นขนาด สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบแปด ทำให้ feeling ในการเบรกนะครับของตัว สิบเจ็ด แซด ในจังหวะเริ่มต้นจะมีความกระชับกว่า การตอบสนองเบรกรู้สึกว่าเบรกดูดได้ดีกว่า ส่วน feeling ของ สิบแปด แซด นะครับที่เป็นลูกลักษณะเล็กทำให้การตอบสนองเร็วนะครับมีความนุ่มมีความ smooth กว่า ถามว่าอยู่ในรถแล้วต่างกันชัดเจนไหมก็อาจจะต่างกันไม่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบในเรื่องของลูกสูบ ลูกสูบที่มีขนาดเล็กจะทำให้ออกมาไว จะมีความนุ่มมีความ smooth ส่วนลูกสูบที่มีความใหญ่ก็จะใช้การเหยียบที่มีแรงเยอะกว่า แต่จะได้เรื่องของความกระชับ ความหนึบในการเริ่มต้นที่รู้สึกว่ากระชับ แล้วก็ตอบสนองในเรื่องของลักษณะเบรกได้รู้สึกทันใจกว่า แต่ feeling โดยรวมแล้วใกล้เคียงกันนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างตัว สิบเจ็ด แซด กับ สิบแปด แซด ที่เป็นปั๊มแท้เหมือนกัน หลักๆ ต่างกันที่ตัวหน้าตาตรงนี้ลักษณะต่างกันนิดหน่อย ที่เหลือก็มีลักษณะกว้างยาวสูงใกล้เคียงกัน แล้วก็ลูกสูบขนาดที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางแล้วกัน วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ